จีได้หลายเนี่ยไปไปจังหวัดร้อยเอ็ด
อืม
เขาว่าไปกินไปบุญเขาจีไปฟังบุญไปฟังกับฟังมหาเทศมหาศาสตร์
ไปร้อยเอ็ด โอ้โอ้นี่จะปิ้งจังไหนนี่ปิ้งเตาแก๊สเลยบ่
ปิ้งเขานี่แหละเอาเนี่ยแหละเพื่อให้เขาเห็นนี่โซ่จ้าๆเลยนี่
โอ้ เออ โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
โอ้ แต่ว่าเขากินเขาจีไอ้บ่แม่น
อืม
ตำถาด
อืม
กะเพราถาด
เออ
เดี๋ยวค่อยสิ เขาจี้ถาดให้เจ้าเบิ่ง
เขาจี้ถาด
เขาจี้ถาด
แล้วมันสิพ่อปิ้งวะเตาหัวแก๊สซั่นนี่
มีเดี๋ยวมีวิธี
ยืนปิ้งจักชั่วโมงแล้วนี่
บ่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 นานประมาณยี่สิบห้านาที
ยี่สิบห้านาทีก็ได้กินเนาะ
แซ่บอันนี้ original แล้วนี่
เออ
อย่าใส่ชูรสอย่าใส่ขนอใส่แต่เกลือแล้วคลุกเข้าคลุกเข้า
ปั้นปั้นปั้นแล้วก็แบะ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 
แต่แต่แต่ข้าวยังหน่อยเนี่ยเอาเอาไม้ยะเทินเสียบเสียบเข่าแล้วก็นั่ง
ไม่อย่าเทินเออ เออ หน้าหนาวเนาะ
นั่งจีเขาเอออยู่ที่ไฟอยู่ทอยู่ตรงหน้านะเอาฟืนจูจูเขาแล้วเคี่ยทานออกมา
เออ อืม เออ
จีจีมีหมาหน่อยอยู่ข้างๆแล้ว
เออ หมาน้อยพร้อม
หมาน้อย
หมาน้อยก็กินข้าวจี่ดิ
หมาน้อย มันมันแลบลิ้นแลบแลบแลบอุ้ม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 ใส่หน้านี่นะมันก็เลียปากแบบแบบโอ้ยหอมหอมน้ำนมมันบางเขาก็
หมาน้อยกินน้ำนมแม่หมามาหอมกินน้ำนมหมา
มันแม่นบานี้บานี้เขาก็จี้เขาแล้วจี้ไปจี้มาแล้วเขากินแล้วกินน้ำยำให้ป้อนหมาหน่อยน้ำโอ้ย้แซ่บหลาย
โอ้ เออ เออ โอ อืมเป็นหมู่กัน
มันเป็นหมู่กันฮักไหมฮักมาหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวคน
เอ้าเอา
สิเอาไปกิน
เอาไปกินแล้ว
เออแต่ว่าถ้าในคลิปนี้ใครเห็นแล้ว อยากกิน
เออ
ลองจีเบิ่งเขาจีเขาเหนียวเจ็ด
ลองจีมึงจีเตาทาไอเตาแก๊สแบบนี้แหละ
ลางคนบอกไข่มักฮอทดอกไข่มักไอ้เบอร์เกอร์โอ้ยเศร้าเนี่ยนะนี่
เออ อืม อืม
เป็นเขา มหัศจรรย์ของโลก
เออสิ่งมหัศจรรย์เลย
เป็นสิ่งมหัศจรรย์
อันดับที่เก้าบ่หึ
บ่ฮู้แต่ว่าเป็นของหวานเป็น dessert ก็ได้
เออ
คือคือก็เป็น dessert กับสั้นอ้อยยัดเข้าไปที่หรอยัดเข้าไปในในนี่
อ้อยน้ำน้ำตาลอ้อยเนี่ย
อ้อยเป็น dessert เป็นอาหาร main เป็นของคาวก็ได้
เออ
เฮ็ดจังไดวะนี่ยัดปลาแดกเข้าไป ยัดเข้าไป
ยัดปลาแดกเออ
บุกไปบุกมา
เออ
ได้ทั้ง dessert ได้ของคาวนี่คือ
ข้าวเหนียว
อาหารที่มหัศจรรย์ที่สุดของโลก
เออ ข้าวเหนียวปิ้ง
เสื้อข่อยเสื้อข่อย
โอ้ข่อยเชื่ออยู่เลยโอ้แต่ว่ามันเป็นตาเสืออยู่ว่าปิ้งเตาแก๊สนี่ไหม <laughs>
ว้าย